กำลังสร้างอยู่เนาะ ลานพระเนาะ นี่ครับ ถ้ำพระอยู่ตรงนี้ นี่ครับ เนาะ ถ้ำพระภูอ่างเนาะ นี่ก็ น่าจะเป็นถ้ำจริงๆอะเนาะเนาะ ตรงนี้ก็น่าจะใช่ทางลงไหมเนาะ ข้างหินนี่เนาะ เราอยากมาดูตรงนี้เนาะ ชันๆตรงนี้ เนาะ ที่เราอยู่ข้างบนเนาะ เราก็เลยลงมาข้างล่างนี่แหละพาท่านผู้ชมมาดู หน้าผาตรงนี้เนาะ หาทางลงมา เพราะยังไม่เคยมาเนาะทางฝั่งทางนี้ ก็เลยจะลงมาดูหน่อยเนาะ ถึงจะลงลำบากหน่อยเนาะ ก็ต้องลง เพื่อ จะได้มาดูเนาะ เป็นหน้าผายื่นออกมายาวเลยเนาะ เสียหลักเสียหลักแล้วกิ้งเลยนี่ นี่เนาะ นี่นะ เป็นหน้าผาอยู่ตรงนี้ ตรงนี้มันก็จะรกหน่อยเนาะ ไปขึ้นก้อนหินก้อนโน้นเนาะ จะได้ดูไกลๆเอาเนาะ เข้าไปไม่ได้เลย รกมาก เห็นเนาะ เราก็มายืนอยู่บนตรงก้อนหินก้อนนี้แล้วเนาะ ก็จะพาท่านผู้ชมมาดูนี่แหละหน้าผาตรงนี้แหละไม่มีอะไรมากหรอก เห็นเนาะตั้งแต่โน่นมา ที่เรายืนอยู่ข้างบนเนาะ หน้าผายื่นออกมาหน่อยเนาะ ที่อาจารย์บอกเนาะ หน้าผาไม่เยอะ มีแค่นี้เนาะ ข้างในนี่ก็จะ มีแต่ ปวกเนาะจอมปลวกมันก่อออกมามันชื้นเนาะตรงนี้ นี่ครับ หน้าผาไม่ยาวเพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นทางน้ำไหลมาพอดีเนาะ นี่มันก็น่าจะชื้นเนาะปลวกมันเลยทำ รังอยู่ตรงนี้เนาะ นี่ครับ หน้าผาภูอ่างเนาะ มีแค่นี้มั้งอาจารย์ว่าเนาะ มีไม่เยอะ มีอยู่แค่นี้ นี่ก็จะมี หินก้อนหนึ่งตรงนี้ หลังจากที่ขึ้นมาจาก หน้าผาตรงนั้นเนาะ เดี๋ยวเอาหอบเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ตรงนี้จะเป็นแผ่นเนาะ นี่ครับเรามาจากฝั่งทางนี้เนาะ มาตรงนี้เออ ข้างล่างตรงนี้เนาะ จะเป็น หินลาด หินตาดคล้ายๆตาดนะเนาะ ตรงนี้ มันเป็นก้อนเลยเนาะ รู้สึกว่าจะมี คนมาทำที่อยู่จะเป็นพระเนาะ อาจจะเป็น พระท่านมาอยู่เนาะ แต่ไม่รู้ท่านเข้าด้านไหนเนาะเข้าตอนนี้มั้งเนาะพี่น้องเอ้ยเจอน้ำเล็บแมวเลยต้นเล็บแมวพวกนี้ เนาะดูน้ำมัน โดนเกี่ยวเข้าไปนี่ก็ต้องอยู่เลยถอยเลยเนาะ ถ้ามันไม่ขาดก็เสื้อเราขาดเลยอะเนี่ย เยอะเลยเนาะนี่ นี่เนาะ ก่อนมานี่ก็เป็นสามเหลี่ยมเลยเนาะ แปลกๆอยู่เนาะ อาจจะเป็น ใครมาทำอะไรนั่งพักเนาะเนาะ เนี่ย ก็ยื่นออกมายาวเลยเนาะจากนี้เลย จากฝั่งนี้เลยเนาะ ยื่นเข้ามานี่ ถ้ากลาง กลางวันตอนเย็นๆนี่ ก็แดดแล้วเนาะหลบไม่ได้ฝั่งนี้ฝนสาดฝั่งนี้ก็ไม่ได้เนาะ เนาะ เป็นผายื่นออกมาเนาะ อันนี้ไม่รู้ว่าใครทำอะไรเนาะ ไม่รู้ว่าใครทำอะไรตรงนี้เนาะ ถ้าอยู่ตรงนี้ก็ มันก็นั่งไม่ได้อยู่ดีเนาะ แต่ก็จะมองเห็นวิวเยอะนะตรงนี้ เนาะ นอนละมองไปไกลเลย ฝั่งโน้นละฝั่ง น่าจะถนนใหญ่ฝั่งโน้นเนาะ เฮ้ยไม่ใช่เนาะอีกฝั่งหนึ่งเนาะภูอีกลูกหนึ่งตรงนู้น น่าจะเป็นภู ภูหล่นเนาะฝั่งโน้นก็มีภูหล่นแล้วก็ภูอะไรนะอาจารย์บอกเมื่อกี้นี้เนาะ มีสองสามลูกกับภูแต่เราไปแค่ภูหล่นเนาะ เนาะ เมื่อกี้เราอยู่ด้านล่างเนาะ ขึ้นมาตรงนี้ก็จะเป็น ด้านหลังข้างบนเนาะเป็นแผ่นหินที่เรายืนอยู่ข้างล่างเนาะ ก็จะขึ้นมาดูวิวได้เนาะตรงนี้ แต่ว่าจะไม่มีที่นั่งเนาะ ก็จะมองดูวิวได้เนาะ นี่เนาะ ก็จะเลยไปโน่นแล้วเนาะ ผมไม่มีอะไรให้ดูแล้วเนาะทีนี้ เราก็จะมาถึงตรงนี้เนาะแล้วเราก็จะ ขึ้นไปทางโน้นเนาะทางวัด ตั้งวัดเนาะ เออนี่เนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นหน้าผาอยู่เนาะ ตรงนี้น่าจะเป็น ภูอะไรดีล่ะภูหล่นไหม นี่เนาะ ตรงนี้ก็ ล้างแล้วล่ะไม่มีใครอยู่แล้วเนาะ ไม่รู้ว่าเป็นที่นั่งพักผ่อน หรือเปล่าเนาะ ที่นั่งพักผ่อนหรือที่ คล้ายกุฏิเนาะ ภูลูกหนึ่งเนาะ มันใช่ภูหล่นไหมหรือว่าภูหล่นลูกโน้น น่าจะเป็นลูกโน้นเนาะภูหล่น เป็นโน้นภูหล่นตัวนี้ไม่น่าใช่เนาะ มีอีกภูหนึ่งเนาะใกล้ๆกันเนาะ ครับ เป็นหน้าผา หน้าผาของจริงเลยเนาะลงไม่ได้ตรงนี้ ลงได้แต่ลำบากเนาะ เนาะโอ้ ตรงนี้ก็เป็นผายื่นออกอยู่นะ เนี่ยนะ ข้างล่างก็ ชาวบ้านก็ กำลังทำไร่มันอยู่เนาะ เป็นหน้าผาจริงด้วยทางนี้เนาะ เออหน้าผาเยอะอยู่แต่ว่าลงไม่ได้เนาะ นู่นนะครับ ภูตรงนี้ไม่รู้ภูอะไรเนาะ ถ้าจะว่าภูหล่นก็ไม่น่าใช่ภูหล่นก็น่าจะโน่น ลูกโน้นเนาะ พอมันจะเตี้ยๆหน่อยเนาะ หรือว่าตรงนี้ มันมีถนนอยู่นั่นนี่ ไปนี่ก็ได้เนาะ ถนนชาวบ้าน เที่ยว ไปเที่ยวมาเนาะ นอนนะครับลานพระเนาะ ตรงโน้น ตรงนี้ก็จะเป็นตาดลงเนาะ จะเป็นตาดอยู่ตรงนี้เนาะ เพราะฝั่งทางนี้ยังไม่เคยมาเนาะ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมเดินดู เดินดูอีกหน่อยเนาะ วันนี้ไม่เอาน้ำมาลืม ชักเหนื่อยๆแล้วเนาะ ขาดน้ำ ตรงนี้ก็มองได้ไกลเหมือนกันนะเนาะ นี่เป็นก้อน หินคล้ายๆประตู ทางเดินเนาะตรงนี้ เป็นทางน้ำไหลเนาะตรงนี้ น้ำไหล โน่นแล้วเนาะ ตรงนี้ก็ที่ต่ำๆเนาะ จะมองไปโน่นแหละ ไปได้ไหมตรงนี้เนาะ ก็ มันก็ไม่รกเท่าไหร่เนาะ ช่วงนี้ เดินได้เนาะ มันก็จะเป็นหิน ก็มีตรงนี้เนาะมีหินเยอะหน่อยเนาะ หินเป็นก้อนๆเยอะ ช่วงนี้ นอกนั้นก็ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่ ส่วนมากก็จะเป็นตาด ตาดลงไปเนาะ ก็มีตรงนี้หน่อยเนาะ ถ้าเป็นหน้าฝนแล้วห้ามเดินแล้วเนี่ยลื่นเนาะ จะพาท่านผู้ชมไปดูถ้ำพระอีกหน่อยเนาะ ถ้ามา ภูอ่างไม่ไปถ้ำพระนี่ก็มาไม่ถึงเลยเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นตาดน้ำไหลลงมานี่เนาะ ไปนี่ ตรงนี้อีกชั้นหนึ่งเนาะ จะไหลลงนั่นแหละ คล้ายๆห้วยอะเนาะ มีช่วงนี้เนาะ ที่หินมันเยอะ หินเป็นก้อน เป็นก้อนเยอะเนาะ จริงแล้วมันก็หินทั้งภูเขาแหละ แต่ว่ามันจะแถวนี้จะเป็นก้อน แยก เยอะเนาะ ต้นไม้ให้ต้นไม้ให้วะเนาะ ต้นไทรเนาะนี่ลูกมัน ลูกมัน ไทรป่าเปล่า ใช่ไหมเนี่ย ไม่แน่ใจแล้วเว้ยเนาะ ต้นไทรใช่ไหม จะเป็น ที่น้ำไหลลงมาตรงนี้เซาะมานี่เนาะ มานี่ ก็จะลงตรงนี้แหละเนาะ เวลาน้ำไหลเนาะ ไปโน่นแหละ เนาะ ในป่าในเขาก็เงี้ยเนาะ นี่น้ำก็จะออกมาแถวนี้ ไม่รู้มาจากไหนแหละมาโผล่แถวนี้ก็มีเนาะนี่ นี่แหละครับ ภูอ่าง อยู่ใต้ต้นไทรเนาะ นี่นะครับ ตรงนี้ก็บริเวณใกล้ๆกันเนาะตรงโน้น จะไม่ให้ใครขึ้นมาเนาะ เพราะว่าตรงนี้จะเป็น เป็นทะลุเนาะตรงนี้จะเป็นทะลุอยู่หินปิดไว้อยู่เนาะ เราก็จะลงไปโน่นแหละทางโน้น อันนี้เป็นปูนหรือเป็นหินนี่ น่าจะเป็นหินเนาะ เป็นชั้นชั้น เนาะเป็นชั้นเป็นชั้นอยู่ น่าจะเป็นหินเนาะ เป็นชั้นเป็นชั้นเนาะ นี่ครับ นี่ก็บริเวณข้างบน ถ้ำพระเนาะ นี่ครับ ถ้ำพระอยู่ตรงนี้ นี่ครับ เนาะ ถ้ำพระภูอ่างเนาะ นี่ก็ น่าจะเป็นถ้ำจริงๆอะเนาะเนาะ ก็มีตำนานอยู่เนาะ คือพวกพรานพวกอะไรออกมาล่าสัตว์เนาะ กระลอกไล่กระลอกมามามันมามุดอยู่ตรงนี้เราหาไม่เจอเนาะ ก็เลยมาทำการขุดขุดเจาะ มันทะลุ จึงได้รู้ว่ามันเป็นถ้ำเนาะตรงนี้ จริงนิดนึงเนาะได้ยินเขาว่านิดหนึ่งเพื่อนๆบอกเนาะ นี่เนาะ ข้างบนนี้ก็จะเป็นทะลุอยู่เนาะ ก็ทำแผ่น ปูนมาปิดไว้เนาะ เป็นถ้ำ นี่เนาะ นี่เนาะในกลางถ้ำให้ถ้ำชั้นนอกนี่เนาะ ท่านผู้ชมได้ดูด้านบนเนาะ นี่ครับ ถ้ำพระ ภูอ่าง ใครมาก็ต้องมาที่นี่เนาะ นี่ครับ เนาะ นี่ครับถ้ำพระ เนาะ แล้วก็ถ้ำชั้นในเนาะ ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ ไม่มีอะไรเนาะมีแต่กลิ่นมูลค้างคาวเนาะข้างใน ข้างในตรงนี้มันก็จะเป็นจะเป็นทะลุอยู่เนาะ นี่เนาะ เป็นทะลุขึ้นอยู่ เนาะ ก็ไม่กว้างเท่าไหร่เนาะ ก็ไม่กว้างเท่าไหร่เนี่ย เป็นถ้ำพระ ภูอ่างเนาะ นี่นะครับ นี่ครับ ก็ไม่มีอะไรเนาะข้างใน นี่แค่นี้ ส่วนมากก็ ข้าวอะเนาะ ตรงนี้ ก็จะเป็นถ้ำค้างคาว ค้างคาวบินขึ้นเข้าออกขังนี้ก็มีเนาะ แต่ว่าข้างล่างก็มีอยู่แค่นี้ ถ้ำพระเนาะ ถ้ำพระภูอ่าง นี่ครับ แล้วก็ปากถ้ำเข้ามาฟังทางนี้เนาะ เนาะ ออกมาจากถ้ำพระ ขวามือ ก็จะเป็นหินก้อนใหญ่อยู่ตรงนี้เนาะ จะไหลก็ไม่ไหลตรงนี้ นะครับ กลับตรงนี้ก็ได้เนาะเดินไปนี่ก็จะกลับได้เนาะ ต้นไม้หน้าแหลง วันนี้ครับ แหลงคักเนาะ ตอนนี้จะไม่ลงไปแล้วเนาะเพราะว่า มีอยู่สองคลิปเนาะสองครั้งที่มาหน้าฝนกับหน้าแล้งก่อนๆโน่น ปีกว่าๆสองปีแล้วเนาะก็มี ส่วน คลิป ล่าสุดที่มาเนาะ ก็ประมาณนั่นแหละหน้าฝนแล้วเนาะเลยเคยลงไปแล้วเนาะ ท่านผู้ชมถ้าอยากติดตาม รับชม ย้อนหลังก็ได้เนาะเซอร์ชาชาแนลเนาะ วันนี้มาหน้าแล้ง นี่มันคล้ายอะไรเนาะ คล้ายสัตว์ดึกดำบรรพ์เนาะ นี่เนาะ บรรยากาศมันก็อย่างนี้แหละครับ ภู ต้นไม้มันก็ธรรมชาติอย่างนี้แหละ หอมที่จริงแล้วก็หอมอยู่นะดอกไม้เนี่ย ดอกฮังดอกฮังเพื่อนว่าเนาะ สื่อภาษาอีสานเขาเรียกกันเนาะ เราจะขึ้นไปตรงนี้เนาะ นักท่องเที่ยวลงมา ก็มาเรียงหินกัน ขยันจังเนาะ ดอกไม้เนาะ อยู่ข้างบนก็มีเนาะอ่าง ก็มีน้ำอยู่เนาะ อยู่ข้างบนภูนะ อยู่ฝั่งทางนี้เนาะ ตรงนี้ไม่ได้ไม่ได้สูบน้ำขึ้นมาใส่เนาะมันก็ น่าจะน้ำเดิมๆอยู่เนาะ ถึงได้เรียกว่าภูอ่างเนาะ อ่างน้ำเรียกว่าอ่างน้ำเนาะ นี่แหละครับ อยู่ทางคันถ้ำพระนี่แหละ จะมีอ่างอยู่ ตอนนี้เราเป็นลานพระเนาะ อันนี้ก็ ถมดินขึ้นแล้วเนาะ กำลังสร้างอยู่เนาะ ลานพระเนาะ ลานพระภูอ่าง ใครจะมาเที่ยวมาทำบุญก็ได้เนาะ สำนักสงฆ์ภูอ่าง บ้านหลักเขต อำเภอเขมราฐเนาะตำบลหนองนกทาเนาะ อำเภอเขมราฐ นี่ครับ จุดชมวิว จุดเช็คอิน ฮอดแล้วภูอ่าง ครับ ภูอ่างเนาะ เดี๋ยวจะท่านผู้ชมได้ดูวิวสวยๆก่อนเนาะ มองได้ไกลเลย นี่ก็จะสร้างพญานาคเนาะแต่ยังไม่เสร็จ ครับสำหรับคลิปภูอ่างเนาะก็ได้พาท่านผู้ชมไปเดินดูแล้วเนาะ ตรงที่ยังไม่เคยไปก็พาท่านผู้ชมไปดูแล้วเนาะทางหน้าผา ฝั่งทางทิศตะวันตกเนาะก็พาเดินดูไปจนทั่วแล้วก็มาถึงถ้ำพระแล้วก็ เลยมาลานพระแล้วก็มาจุดเช็คอินนี้เนาะ แล้วก็จะมาขอปิดคลิปไว้ตรงนี้ อย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิปใหม่ๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกครับ สำหรับคลิปนี้ สำนักสงฆ์ภูอ่างก็จะมาขอปิดคลิปไว้ตรงนี้ คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่สวัสดีครับ